ล่าสุดหมอสองก็เลยออกมาเปิดใจครั้งแรกเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งทางหมอสองค่ะก็เปิดใจว่าระหว่างที่เดินทางไปนะคะ
ค่ะ
ท่องเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยเขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดค่ะ ก่อนถูกบังคับเลยบอกว่าเฮ้ยมินี่ลงจากรถหน่อยสิปิดตามัดมือแล้วก็นำตัวเนี่ยเข้าป่าลึกด้วยนะคะ
อืม
เท่านั้นไม่พอให้ต่อรถจักรยานยนต์เข้าไปอีกใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมง เรียกว่าผ่านป่าผ่านทุ่ง ผ่านไร่ข้าวโพดผ่านหมู่บ้านเล็กๆผ่านทุกอย่างจนเขาเนี่ยจำทางไม่ได้แล้วว่าผ่านอะไรมาบ้างนะคะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองเนี่ยถูกกักตัวด้วยสาเหตุอะไรสำหรับชีวิตความเป็นอยู่หมอสองบอกว่าเขาเนี่ยมีเสื่อให้ผืนหนึ่งนะกลางวันเนี่ยให้นอนใต้ต้นไม้แปลว่าเวลาที่กลางวันเนี่ยแดดมันก็จะลงใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าร้อนเราก็ต้องแบบเหยียบไปตามให้มันมีร่มเงา
อา เหมือนเขยิบๆไปอย่างเงี้ยนะใต้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่เหมือนแบบขยับหนีวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนตอนกลางคืนเนี่ยก็ให้นอนในเต็นท์เล็กๆนะฝนตกลมพัดแรงเต็นท์ก็ปลิวเฉอะแฉะไปหมดไม่ค่อยได้อาบน้ำด้วยตัวก็สกปรกมากนะคะส่วนอาหารเนี่ยเขาก็พยายามจะหาอาหารดีๆมาให้นะแต่ว่าบางวันเนี่ยก็ไม่มีก็ต้องกินแค่ข้าวเปล่าก็เรียกว่าลำบากมากๆเลยนะคะทั้งนี้เนี่ยเมื่อกลับมาประเทศไทยแล้วล่าสุดหมอสองก็มีการอัปเดตความคืบหน้าเมื่อวานนี้นะคะบอกว่ามาตรวจเช็คสุขภาพอย่างละเอียดแข็งแรงดีทุกประการแล้วพร้อมทำงานต่อครับขอกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะครับก่อนที่โพสต์ถัดไปนะคะจะโพสต์อีกว่าวันนี้เนี่ยผ่าตัดแบบยาวๆคนไข้เนี่ยรอนานแล้วคิวผ่าสะสมดีใจที่ได้กลับมาทำงานที่เรารักค่ะ
ค่ะ